สวัสดีครับน้องๆ นี่คือการติวแกทเชื่อมโยงคอร์สติวเข้มกับติวเตอร์อารมณ์ดีพี่นกหวีดเองจ้า บทความที่ 38 เรื่องวิจัยนำไทยพัฒนา บทความนี้เราเคยทำมาแล้วครั้งหนึ่ง มาดูซิว่าครั้งนี้จะมีอะไรต่างจากเดิมหรือเปล่า บทความกล่าวถึงกระสุนเจาะเกราะ การพัฒนาคุณภาพชีวิต ความรู้ งานวิจัยในประเทศ งานวิจัยพัฒนาเสื้อเกราะ โรคภูมิแพ้ สเปรย์ไรฝุ่น การสั่งเสื้อเกราะอ่อน การเสียเงินออกนอกประเทศ และเสื้อเกราะ Made in Thailand หลายๆ อย่างที่เราเห็นนั้น จริงๆ พี่ว่ามันก็ทุกอย่างเลยแหละ ถูกสร้างขึ้นจากความรู้ทั้งสิ้นเลย ความรู้ยังเป็นพื้นฐานทำให้เกิดการพัฒนาคุณภาพชีวิต 02 อีกด้วยนะ การเชื่อมแบบ A ระหว่าง 03 กับ 02 โยงเลยครับ ความรู้ 03 นั้นก็มาจากงานวิจัยที่เกิดขึ้นภายในประเทศ 04 อีกทีคำว่ามาจาก ตรงนี้เป็นคำเชื่อมแบบ A นะครับ 03 เป็นผลจาก 04 โยงแบบนี้ครับ เช่น งานวิจัยพัฒนาสายพันธุ์ข้าว งานวิจัยพัฒนาเสื้อเกราะ เป็นต้น น้องๆพอจะเดาได้แล้วใช่ไหมล่ะครับว่าการใช้คำว่าเช่น เป็นการเชื่อมแบบดี หลังคำว่าเช่น ก็ตามมาด้วยงานวิจัยต่างๆ แสดงว่านี่คือการแจกแจง 04 ออกเป็นข้อความย่อยๆ ซึ่งที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือ 05 นั่นเองครับ โยง กองทัพไทยต้องสั่งซื้อเสื้อเกราะอ่อนจากต่างประเทศประมาณ 3,000 ถึง 5,000 ตัวทุกๆปีเลยครับ แล้วราคามันก็สูงด้วยนะ ตัวละประมาณ 30,000 ถึง 35,000 บาทเลยอะส่งผลให้ต้องเสียเงินออกนอกประเทศจำนวนมากครับคำว่าส่งผลให้ ตรงนี้ก็บอกความสัมพันธ์แบบ A นั่นคือ 08 เป็นเหตุทำให้เกิดผลคือ 09 โยงแบบนี้ครับ ผลผลิตจากงานวิจัยนี้ก็คือเสื้อเกราะอ่อน Made in Thailand 10 แหมไม่บอกก็น่าจะรู้ ผลผลิตคือเสื้อเกราะงานวิจัยนี้ที่บทความกล่าวถึง คงไม่ใช่งานวิจัยสายพันธุ์ข้าวหรอกมั้งเนอะ ก็ต้องเป็น 05 งานวิจัยพัฒนาเสื้อเกราะอยู่แล้ว เมื่อพูดถึงผล แถมยังมีคำว่าจาก แบบนี้ก็ A อยู่แล้วครับ 05 เป็นเหตุ ส่วนผลก็คือ 10 โยงแบบนี้ครับ ซึ่งไอ้เจ้าเสื้อเกราะอ่อน Made in Thailand 10 ของเราเนี่ยประสิทธิภาพของมันดีมากเลยนะครับมันสามารถป้องกันกระสุนเจาะเกราะของ AK47 ได้ด้วยการป้องกันก็คือ F 10 แทง 01 แบบนี้ครับ จึงถือได้ว่างานวิจัย 05 นี้ทำให้เราไม่ต้องไปง้อเสื้อเกราะ 08 จากต่างประเทศอีกแล้วครับจุดนี้ตอนแรกเหมือนจะเป็นแบบ A นะครับเพราะมีคำว่าทำให้แต่บทความบอกว่าทำให้ไม่จำเป็นต้องซึ่งนั่นหมายความว่าไม่ต้องสั่งซื้อเสื้อเกราะอีกหรือไม่มี 08 อีกต่อไปแล้วจุดนี้จึงเป็นแบบ F ครับโยงเลยจ้า07 สเปรย์ไรฝุ่นก็เป็นผลงานจากงานวิจัยในประเทศเราเช่นกันนะครับงานวิจัยในประเทศ 04 เชื่อมกับ 07 ด้วยคำว่าเป็นผลจากเป็นแบบ A โยงจาก 04 ไปหา 07 แบบนี้จ้า หลังจากประสบความสำเร็จในการทำวิจัยแล้วทีมวิจัยก็ได้จดสิทธิบัตรและถ่ายทอดความรู้ให้กับเอกชนเพื่อนำไปผลิตสเปรย์น้ำมันหอมระเหยกำจัดไรฝุ่นซึ่งข้อความนี้ก็คือ 07 นะครับสเปรย์นี้มันสามารถนำไปฉีดพ่นบนหมอนที่นอนเครื่องเรือนต่างๆที่เป็นผ้าเพื่อแก้ปัญหาโรคภูมิแพ้ได้ตั้งแต่ต้นตอเลยจ้า 07 ช่วยแก้ปัญหา 06 ก็แสดงว่าทั้งสองข้อความเชื่อมหากันแบบ F โดย 07 นั้นเป็นตัวไปยับยั้งหรือป้องกัน 06 โยงได้แบบนี้ครับ สุดท้ายบทความก็สรุปว่าผลผลิตจากงานวิจัยต่างๆที่กล่าวมาทั้งหมดข้างต้นอ้าวสวยแล้วมีอะไรบ้างวะน่ะ สิ่งที่เป็นผลผลิตจากงานวิจัยก็ได้แก่ 07 และ 10 สเปรย์ไรฝุ่นและเสื้อเกราะป้องกันกระสุนนั้นยังไงล่ะครับ ทั้งหมดนั้นส่งผลให้เกิดการพัฒนาคุณภาพชีวิต 02 ให้กับคนในประเทศได้อย่างแท้จริงส่งผลให้เกิดคำเชื่อมแบบ A หน้าเหตุหลังผลโยงง่ายๆแบบนี้เลยจ้า จบแล้วจ้าไปดูรถไฟและรหัสคำตอบได้ที่หน้า 420 และ 421 ดูนะครับว่ามันเหมือนกับที่เราติวไปครั้งก่อนหรือเปล่า <laughs> พี่ไปแล้วนะบ๊ายบาย